ครับผม
ได้ข่าวว่าโชคดีโชคหมานบ่เห็นหน้าเนาะ
เพิ่งเจอกันเนาะ
ไปเพิ่งเจอค่ะ
ครับผม
วันนี้ผู้ว่า
ช่วงนี้ขายของ
ขายของ
โอ้ว่าอยู่บ่เห็น แต่ว่าได้รายวันนี้ประจำ
ได้ประจำ
ตำลาว
ทำเมื่อ
ส้มตำใครอยากกินส้มตำ
โอ้ไปกินส้มตำ
เมื่อคืน เมื่อคืนก็ฝัน
อืม
เลยอยากออกนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
เมื่อคืนก็ฝันตื่น ฝันตอนหัวรุ่งแล้ว
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาสักตีสามได้ เขามาเขียนเลขใส่มือให้นะครับผม
โอ
เขียน้ใส่ขวามือแต่ผมก็ยังเถียงนะผมบอกจะเขียนอะไรเขียนคักเขียนแน่เขียนให้ซื้อนะผมถามว่าถูกปอเขาบอกว่าถูกว่าในใน
อืมค่ะ
อืม
ความฝัน
อือฮึ
ผีบ่ค่ะ หรือว่าใครอะมาเขียน
เขาไม่เห็นตัวเลยมาเขียนใส่ขวามือให้ก็เถียงกันอยู่
เขียนเลขใส่มือเลยเหรอครับโอ้
เขียนใส่มือให้ ผมพอลุกขึ้นได้ก็จดไว้เลย ตอนตีสามครึ่งได้
กันลืม
กันลืม ก็ถามว่า
โอ้
ผมก็ถามว่าให้ซื้ออะไรก็บอกไปได้หมด
อา
รายวันก็ไปได้
เขาบอกว่าเหมือนวันนี้ให้เอาเพื่อนบ้านก่อน
อืม
ตำลาวก่อนแล้วก็ถ้าออกตำลาวแล้วก็ไม่ต้องไปรัฐบาลไทย ถ้าไม่ออกก็เขาบอกว่าไปทุ่มรัฐบาลไทย
อืมลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เนาะ
ลอตเตอรี่นะครับผม
ไทย
งวดที่แล้วนี่ถูกไหมคะ
วันที่แล้วได้เก้าเจ็ดใบหนึ่งลอตเตอรี่
โอ้ได้เก้าเจ็ดใบหนึ่งงวดที่แล้ว
ครับผม
ไปได้ยังไงคะฝันเหรอ
ฝันบ้านเลขที่สองเก้าเจ็ดแล้วก็นั่นแล้วไป
โอ
ซื้อ้ ไว้ได้ใบหนึ่ง
ฝันเกี่ยวกับทะเบียนบ้าน
ฝันแบบเกี่ยวกับทะเบียนบ้านบ้านเลขที่ก็สองเก้าเจ็ดตัดเอาสองตัวได้
รอบนี้ฝันว่ามีคนเขียนเลขให้
เขียนเลขให้เขียนใส่มือ
โอ้ ตัวแดงบ่ค่ะ
ครับผม
เขียนตัวไหนเนาะ
หนึ่งเก้าห้ากับเจ็ดสอง
หนึ่งเก้าห้ากับเจ็ดสอง
โอ้เขาเขียนให้เลย
เขียนให้เลยหนึ่งเก้าห้ากับเจ็ดสองเขียนใส่ขวามือเขาก็ย้ำว่าเขาเขาย้ำว่าให้ซื้อให้ได้
อืม
โอ้
อืม
เขาบอกถ้าอยากได้อยากมีอยากมีตังอยากได้ทุน เอาไปปลดลงปลดหนี้ให้ซื้อเอาเขาว่า
ความฝันในความฝัน
ความฝันในความฝัน
ค่ะ
ก็คือว่าถ้าอยากมีเงินปลดหนี้เนี่ยให้ซื้อ
ให้ซื้อเอา
อืม
ในใน ในฝันน่ะนะ
ครับผม
ก็เลย เขาก็เลยเขียนใส่ฝ่ามือให้เรา
เขียนใส่ขวามือให้เพราะว่าผมก็จมเพราะมันมีรูปถ่ายแม่ผมนะในห้องเพราะว่าผมก็ต้องหาตังค์ใช้หนี้ให้แม่ผมด้วยนะ
ครับๆ ครับ
เพราะว่าพอแม่เสียแล้วผมก็ใช้หนี้ให้แม่อยู่แสนกว่าบาทมึงผมก็บอกผมไม่ค่อยมีตังค์ช่วงนี้ขายของต้องรีบหาตังค์
ครับผม
ก็เลยเมื่อคืนนั้นแหละฝัน
อืม
เขาบอกจะ
อืม
ฝันว่าเขามาเขียนให้
อยากใช้
เขามาเขียนให้เลย
เขียนได้เลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่แม่มาบอก
แม่ที่เสียเหรอครับ มาเขียนให้
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นเป็นตัวนะแต่ไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างเดี๋ยวเขาบอกว่าให้ซื้อ
ผู้หญิงผู้ชายครับพี่เปา
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงไม่เห็นตัว
ได้ยินแต่เสียง อ๋อ
โอ้
เถียงกันด้วยเถียงกันอยู่บอกเขาบอกอยากถูกก็ซื้อเอา
ค่ะ
ตัวใดก็
อ๋ออยากถือก็ซื้อเอาว่าซั่น
หนึ่งเก้าห้าเจ็ดสอง
โอ
หนึ่งเก้าห้าเจ็ดสอ้ง
โอ้ บอกชัดเจนเลยเนาะ
มีแต่เสียงมาเลย
มีเสียงมาเลยเขียนใส่นั่นนะแต่ผมถามมาถูกไหมผมบอกถ้าถูกผมจะได้ทุ่มเขาบอกถูกถูกแน่ว่านะ
อืม อืม โอ
อืม
เถียง้กันอยู่นั่นเลยผม
ในฝันน่ะ
ในฝันนั่นน่ะ
อ่า อันนี้เป็นความฝันเด้อพี่น้องอืม
เป็นความฝันนะครับผม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพิ่นฝันเพิ่นได้บอกถืกมาจักงวดเนาะจ้าเดี๋ยวนี้ ที่บ่เห็นหน้ากันนี่หลายงวดอยู่เนาะ
ขายวดอยู่
หลายงวด
อืมไป
ตั้งแต่หกศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์เนาะที่เขามาบอกเนาะ
หกศูนย์ งวดนั้นก็เขามาบอกว่าหกศูนย์
ครับ
หกศูนย์
หกศูนย์แล้วถึงเขาบอกว่าหกศูนย์ไม่ใช่
อา
ผมก็ลืมกลับนะครับผมหกลืมกลับหกเป็นเก้า
อืม มันออกเก้าศูนย์
พอเขาพอมันออกเก้าศูนย์เขาก็บอกอยู่ในความฝันว่าไม่ใช่หกศูนย์
ค่ะ อืม
งวดนั้นน่ะ
ค่ะ
แต่บอกลูกค้าที่มาซื้อหมูปิ้งอะไรผมก็บอกไปแล้วผมบอกว่าหกศูนย์เขาบอกหกศูนย์ไม่ใช่ให้กลับหัวให้ไปปีนหัวเขาถูกนะครับผมเขามาซื้อหมูปิ้งเขาก็บอกเขาได้
อืม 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 คือหายไปนี่ขายของค่ะพี่น้องก็เลยบ่ค่อยเห็นมาออกคลิปเนาะค่ะเนาะ
อยากขายของ
อยากขายของผู้ใด
อยากขายของ
อ่ะ
อยากได้เลขไปซื้อหมูปิ้ง
ไปซื้อหมูปิ้งไปถามอยู่ร้านหมูปิ้ง
<laughs> ขายอยู่แถวไหนเนาะค่ะ
ขายอยู่หนองหานนะครับข้างโรงพยาบาลเก่าเหมือนเดิมนะครับผม
อืม ถ้าฝันก็บอกเหมือนเดิม
ใครบอกเขาเหมือนเดิมใครมาถามซื้อหมูปิ้งก็บอกไปเหมือนเดิม
เออ ขายดี หมูปิ้งขายช่วงไหนคะ
ขายช่วงเช้านะครับ
ช่วงเชาค่ะ
เริ่ม้ ตีห้าครึ่งแล้วก็ประมาณเก้าโมงครึ่งก็หมดแล้ว
อืม
งวดนี้ฝันได้ตัวใดก็
เก้าโมงครึ่งกับเบิดแล้วสั่น
หนึ่งเก้าห้ากับเจ็ดสองงวดนี้
หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้าเจ็ดสอง
ครับผมวันนี้ก็ถ้าใครสะดวกก็ไปเพื่อนบ้านเล่นๆไว้ได้นะครับผม
สามารถ ใครอยากกินส้มตำก็ได้เลยนะครับ
ใช่ แต่ใครอยากกินส้มตำก็ไปได้เลยนะครับผมเพื่อนบ้านวันนี้
หนึ่ง หนึ่งอะไรนะ
หนึ่งเก้าห้า
กับ เจ็ดสอง
กับเจ็ดสอง
อืม โอกาสมีแบบ หนึ่งเก้าห้า เป็น หนึ่งหกห้า ได้ไหมครับ มีไหม กลับหัวไหม?
กลับหัวบ่
กลับไว้ด้วยก็กลับไว้ด้วยก็ดีนะครับผม
กลับไว้ด้วย กันไว้เนาะ
กันไว้
มันมัน มันเหมือนตัวเดียวกันเนาะ
กันไว้นี่เนาะ
ใช่มันเหมือนตัวเดียวกันเหมือนงวดนั้นที่เขามาบอกหกศูนย์
เก้า
ครับ
แต่ในความฝันเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่หกสิบก็บอกแบบนั้นนะ
อา มันออก เก้าศูนย์
มันเลยออกเก้าศูนย์
อ๋อ
หนึ่งเก้าห้าสองตัวล่างเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
โอ้ เลขสวย เลขสวยครับผม
เขียนใจฝ่ามือเลยบอกพี่เบา
เขียนใส่ขวามือเมื่อคืนน่ะนะ
ตัวสีอะไรพี่บ่าว
ตัวสีแดง
ตัวสีแดงเลยเหรอครับ ยกเขายกให้ดูไหม?
ก็เถียง เขียนใส่ขวามือผม
อืม
อ๋อ
ก็มาเขียนให้ใส่ขวามือเลย
อืมเขียนใส่ฝ่ามือได้เด้อเดี๋ยวนี้
ในความฝัน
เขียนเขียนใส่มือพี่บ่าว
เขียนใส่ขวามือผมมันนี่เลยหนึ่งเก้าห้าเจ็ดสอง
อืม
เขียนสามตัวก่อนหนึ่งเก้าห้าแล้วก็เจ็ดสอง
ครับ
แต่ผมก็ถามว่าถูกไหมเขาบอกถูก
อืม
แต่ผมถามว่าไปไหนได้มั่งเขาบอกก็ไปเพื่อนบ้านก่อนแล้วก็ถ้าออกเพื่อนบ้านแล้วก็ไม่ต้องไปลอตเตอรี่แต่ถ้าว่าไม่ออกเพื่อนบ้านก็ไปทุ่มลอตเตอรี่เลย
อืม โอ้โฮ เขาบอกขนาดนี้เลยเนาะ
ครับผม
ก็เป็นเสียงผู้หญิงนะครับ แต่ว่าก่อนที่พี่บ่าวจะฝันนี่ก็คือว่าขอคุณแม่ที่ท่านเสียไป
ครับผม
บอกว่าอยากจะใช้หนี้เงินแสน
ใช่เงินแสน
พอตกดึกมามาเขียนใส่ฝ่ามือให้เลย
ฝ่ามือใช่ครับผมเพราะว่า
เป็นแบบนี้บ่ค่ะ
ผมต้องใช้หนี้ให้แม่แสนกว่าบาทนะครับผมเกือบสองแสน้
โอ แต่แม่ของพี่บ่าวนี่คือสมัยก่อนนี่คือให้เต็มๆเลยใช่ไหมครับ
ให้เต็มๆเลยครับผม
อืม รอบนั้นก็ให้สามตัวเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ที่ว่าเลขเลขอะไรนะ ที่ที่มาบอกเจ๊ดำนะครับ
เลขไอ้
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
โอ้ ครับ ส่วนรอบนี้คือมาเขียนใส่มือพี่บ่าวเลยนะครับ
ครับผม
อยากให้ไปปลดหนี้เนาะพี่บ่าวเนาะ
อยากให้ไปปลดหนี้
ครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะพี่บ่าวเนาะ
ครับผม
ไหนขอชมตัวเลขสักหน่อยนะครับพี่บ่าว
นี่นะครับผม
เป็นแนวทาง
นี่นะครับ
เป็นแนวทาง
ความฝัน
อืมเป็นแนวทางนะครับ
นะครับผม ความฝันของพี่บ่าวนะครับฝันเมื่อคืนเขียนใส่ขวามือ
ถ้ารู้ ครับ ถ้ารู้ว่าจะออกนี่ก็โอ้ยเหมาแล้วนะพี่บ่าวเนาะ
โอ้ถ้ารู้ว่าจะออกผมก็ไม่บอกใครแล้วครับผม
ใช่ อันนี้เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะครับ
ใช่ครับผมเป็นแนวทางนะครับผม
ครับ เป็นแนวทางของพี่บ่าวนะครับ ชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะครับ เอฟ ซี ครับผม
เป็นความฝันเว้าสู่กันฟัง
ครับ
ใช่
หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเนาะ
ใช่ครับผม
แม่นค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็ได้โชคหลายงวดแล้วเด้
ครับ
ได้หลายงวดแล้วเด้แต่ว่าบ่บ่ค่อยได้ออก
อืม ไม่ค่อยได้ออก
บ่บ่เออ เพราะว่า
อืม
วันนี้ว่างพอดี
ยาก
วันนี้จะไปไหนมาคะเนี่ย
วันนี้มาจาก อุดรนะครับผมมาจากโรงพยาบาล
มาเบิ่งหมดทรัพย์ขายทุเรียน
ครับ
มาดูเบิกทรัพย์ขายทุเรียน
โอ้หัวข้าวก็แม่ดวงขาย
มาดูเบิกทรัพย์ขายทุเรียน <laughs> มาช่วยขายนะครับเนาะ
มาช่วยขายทุเรียนเบิกทรัพย์นะครับผม
ครับ เอายังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่บ่าวนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับพี่บ่าวครับ
ครับผม